ก็วันนี้มาขออธิบายนะครับผมก็ ไข่ชุดนี้นะครับผม ห้าใบหกใบแดงนะครับผมรับประกันเชื้อ สี่ใบนะครับ ก็ อ่า วิธีการเช็คเชื้อก็คืออ่าประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันแรกนะครับผม ทำการ ส่ง อ่าเอ้ยทำการส่องเช็คเชื้อนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีเชื้อก็ทำการแจ้งผมมานะครับผมโดยใช้โทรศัพท์เนี่ยส่องในที่มืดนะครับ ก็ อ่า ถ้าไม่มีเชื้อ ทำการส่งให้ใหม่นะครับผมไม่มีเชื้อกี่ใบก็ทำการส่งให้ใหม่นะครับ ก็
เอาไม่เอาใส่หรอ
ตามนี้เลยนะครับผมน้องใบบัวฟาร์มนะครับผมชุดนี้เป็นลูกเจ้าชาร์กบวกกับลูกเจ้าเดอะฮัก ที่เป็นปวุฒิร้อยเจ้าชาร์กก็เป็นปวุฒิร้อยนะครับผมก็ ใครที่ติดตามผมอยู่จะทราบว่าเจ้าเจ้าชาร์กเนี่ยก็คือไก่ที่ เป็นปวุฒิร้อยเหมือนกันนะครับผมก็ฝากติดตามติดตามนะครับผมน้องใบบัวฟาร์มด้วยครับสวัสดีครับ